สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาทำการทดลองนะคะ โดยการทดลองนี้มีชื่อว่าถอดรหัสสารลับจากสายลับนั่นเองนะคะ โดยสายลับของเรานะคะก็ได้ส่งสารลับมาแล้วนะคะ โดยเราจะมาถอดรหัสกัน นำดูการถอดรหัสกันเลยนะคะ เราก็จะได้รหัสลับมาแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการจะรู้วิธีการนะคะ ทำ เจ้าสารลับอันนี้นะคะ ก็ไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์นะคะ 1. สบู่ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ 2. กระดาษ A4 3. กระมังที่ใส่น้ำแล้ว เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราใช้สบู่ เขียนหนังสือข้อความอะไรก็ได้ที่เราต้องการจะเขียนลงไปในกระดาษค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระดาษที่เราเขียนแล้ว เอาไปจุ่มลงน้ำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้อความที่เราเขียนค่ะ
ค่ะเรามาดูถึงหลักการของการใช้ทฤษฎีของอันนี้นะคะ ก็คือ สบู่ค่ะ สบู่ก้อนนี้นะคะ ก็คือเป็นสบู่ทั่วไปเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันอะสบู่อย่างที่รู้กันแล้วนะคะ ว่ามันจะช่วยลดแรงตึงผิวนั่นเองค่ะ เวลาเรามาเขียนในกระดาษนะคะ แล้วเรานำมาจุ่มน้ำกระดาษนะคะ ก็จะซึมซับน้ำได้เร็ว ดังนั้นเราก็จึงเห็นข้อความนั่นเองนะคะ อย่างที่ทดลองให้แล้วเมื่อกี้นะคะ และเราก็จะขอจบการทดลองนี้นะคะ สวัสดีค่ะ